สวัสดีครับ มาวัดเรืองแสงนะครับ หรือวัดภูพร้าว แต่ตอนนี้มันยังไม่มืดนะครับ ดู อยู่ก็สวยเหมือนกัน
เหมาจ่ายไปแล้วยี่สิบ
ประตูทางเข้านะครับ
อ๋อเป็นแผนจะไม่มีใคร
แล้วก็
เราล็อกเลนไว้ให้แล้วถ้าไม่ได้ก็แย่
โทรหาลูกพี่ บ้านอยู่ตรงไหน ไปแล้ว อยากไป
เข้าไปข้างในกัน
ไม่ติดกับมันมีไว้ เออ มันคือ
เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆก่อน
ขาสั้นก็มี
มาดูทางนี้นะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่ บรรยากาศวิววิว คุณมารอดู ตอนค่ำนะครับตอนมืดภาษาโคราชก็ค่ำบ้านเอง อย่าซนให้มากดื้อนี่มันคือเขา
ถ้าหน้าหนาวป่านนี้มืดไปแล้ว หกโมงห้าโมงมืดแล้ว นานแล้ว ดูหลังคาสีแดง ตามแล้ว
ต้องรอมันมืดก่อนลูกแสงมันจะออก ตอนนี้ยังไม่มืดนะครับให้ดูตอนยังไม่มืดกันก่อน ว่าเป็นแบบไหนและวิวทิวทัศน์สวยงามปานใด อืม จะแพนครับแพนปรี๊บ นะ องค์พญานาคสององค์ ดูข้างหลังนี่ครับมาดูข้างหลัง ต้นไม้ ดูครับ สวยงามไหมล่ะครับตอนนี้ยังยังไม่มืดนะครับ ถ้ามืดแล้วน่าจะสวยมาก เดี๋ยวไปดูวิวข้างๆวัดกันก่อน
อันนี้สีฟ้า อันนี้สีเหลือง
นี่ โอ้โห สถานนี้ก็สวยมากครับ บรรยากาศรปภเย็นนะครับ อือหือ ดูลูกสาวผมยืนโพสท่าสวยมาก อืม
วิวทิวทัศน์ วิว วิวทิวทัศน์วิวทิวทัศน์
ดีๆลูกเดี๋ยวตก
นั่นที่ที่เรามาหรือเปล่า
หมู่บ้านตรงนั้นเดี๋ยวผมจะซูมไปดูนะครับว่าถึงหรือเปล่า โอ้ ห่างมากครับ ห่างมาก ชมบรรยากาศ ก่อนพระอาทิตย์ตก
ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลย ยังเป็นมืดมึน ทำไม ทำไมก้อนเมฆ ตรงนี้มัน กลายเป็นสีหมอกอะทำไมมันกลายเป็นหมอก เห็นหมอกด้วยไหมพ่อ
ดูครับวิวทิวทัศน์ ไวไปหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนค่ำกันนะครับ ว่าวิวมันจะสวยขนาดไหน แต่ทางนี้ก่อนทางนู้น พอทางนี้ ฝั่งทางนู้นพระอาทิตย์เยอะกว่า
เท้าเปล่าเลยเราน่ะ
ให้เป็นลิงหรือเปล่า
โอ้
ในห้องน้ำ ตรงไหน
ดูครับโอ้โหสวยมาก พระอาทิตย์ ช่วงนี้
มีคนเดินอยู่ด้านล่างด้วย เฮ้ยเขาลงไปทำอะไรด้านล่างอยู่ ตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องอยากรู้เขาหรอกลูก อันนี้เราก็ จบกับคลิปนี้ก่อนนะครับเออหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา ดูตอนค่ำกันต่อนะครับตอนที่เกิดแสงสวยๆ สวัสดีครับนี่ครับตอนนี้ก็รอเวลา ไฟฟ้ามันมืดครับที่นี่ก็จะเป็น วัดเรืองแสง ที่อยากมาลูกสาวอยากมาก็เลยพามา สวัสดีครับ ยังรออยู่ครับ วัดเรืองแสงยังรออยู่ รอความมืดเพื่อจะให้เกิดแสงนะครับ อืม ดู รอพระอาทิตย์ตก แล้วเราจะพบกับแสง ของโบสถ์วัดที่สวยงาม นะครับ
พ่อหนูเห็นเป็ดด้วย พ่อพ่อมาดูเป็ดหน่อยหนูเห็นเป็ดข้างด้วย เมื่อไหร่สิมืด เดี๋ยวน้อยมืดแล้ว เมื่อไหร่สิมืด
ยังเลยนี่พ่อก็รอดูพระอาทิตย์จะตกแล้ว
ยังไม่ เมื่อไหร่จะมืด กี่โมงแล้ว นี่บ่ายกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นะครับแสงก็เริ่มมี
รอรอ
นะครับ
ตอน ของเขาไม่ได้ว่าตอนที่มีแสงสว่างอะได้มากกว่าเห็นไหม
อืม
ตอนที่ไม่มีแสงอะไม่ได้เลย
อันนี้ได้
อืม
อันนี้ระดับ
ดู
เอช ดี
ไม่ได้อะตอนอันนี้นะ
อืมดูครับ สวยไหมล่ะครับกลางคืน
อืม เมื่อวานก็วาดไปไม่ถ่ายรูปให้ไป จะวาดอะไร ไปวาดตรงไหน ไปวาดตรงนั้นไหม พี่โอยังไปวาดตรงนั้น
ไปไปไปตรงไหน
อ่าไปวาด ไปวาดตรงนั้นก็วาด
อันนั้นเลขถ่ายถูกไหม เออ งั้นงั้นลบเลย ไม่เล็กๆตั้ง
นี่ครับลูกสาวก็เอาไฟฉายมาวาดเล่นแล้วครับตอนนี้
วาดให้มันเป็นรูปเป็นหัวนี่ก็วาด
ที่เราหาสิ่งไม่เจอ ไหนมาถึงแล้ว มา เรา โอ้กดแชร์ใช่ไหม
ไม่ต้องแชร์กดธรรมดา
เออเออกดธรรมดา ไม่ต้องเน็ตกด
โอ้อันนี้มันจะจับเอง อ่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยว
เห็นไฟว่ะ
เออเอาไหม
เห็นแฟลตว่ะ อากาศเย็นแล้ว
โอ้นี่แปดลาว เออ เอาไหม
เป็นยังไงลูกติดไหม
นั่นไง คอยชัดเจน
สมใจอยากไหมลูก
นี่ไง
มันเหมือนนักแรกเรา
สวยเลย
ทำงาน
ไปตรงนั้นกว้างๆก็มีนะ
ไอวิวตรงใบโพนตอนโพน
คอยวาดรูป ถ่ายวิดีโอ คอยวาดไง จี้จี้ลูก
เออ มันจะสวยใช่ไหม
นี่ครับ ต้นไม้เรืองแสง
อืม เอาวิ่งตามไปอีก
นี่ครับลูกสาว
เจ๋งอยู่ไหน โอเค
วนให้สุดเลยลูก สีกำลังสวยละ
แสดงว่ามันวาดได้เฉพาะตอนลอย
อืม
ก็จะลง
<laughs>
เพิ่มแสงให้มันหน่อย เพิ่มพลังสะสมให้มันหน่อย หายไปไหนกันแล้ว
ไหนแม่ลองนี่พลอย
มันจะใส่แสง
ก็ลองไปถ่ายอันนั้นใกล้ๆต้นไม้เรืองแสงนะครับ
อ่าคนนี้ยัง
เรามาดูใกล้ๆกัน
แต่ด้านหลังต้องที่ใกล้ๆ
อืม ครับ
โอเค เอาไปถึง ถึงอยู่ตรงนั้นเลย เห็นคนไหมเห็นคนไม่เกี่ยวเนาะ ต้องติดใช่ไหม ต้องซัมซุง ถ้าเห็นแปลกแล้วไม่ชัดเลยนะ
ไม่เห็นคนเลย
สู้ๆน้องพลอยสู้ๆ
เพราะมันไม่มีแฟลช
ไปข้างหน้าไหม ข้างหน้ามัน
เนี่ยมันเริ่มเรืองแสง
นี่ไง เออ ไม่มี ถึงมีแต่ก็ไม่เห็น
ไม่ใช่แต่แต่
แดดมันไม่ค่อยแรงไงแสงก็เลยไม่ค่อยออก
นั่นไงแสง
ตอนกลางวัน
เนี่ย นั่นไงแสง
ตอนกลางวันน่ะได้
เนี่ยจะไปถึงเดินกันนี้ เดินเดิน
หาไม่ได้อย่างนี้หรอก ไม่เห็นเนี่ยทางนี้ด้านบ้านนี้
นี่ครับ ภาพก็เป็นประมาณนี้
โอ้ยไฟฉายหนูเอาออกมา อย่าไปรบกวนคนอื่นเขา
สำหรับคลิปนี้เราก็หยุดไว้ประมาณนี้ครับ เรืองแสงได้ประมาณนี้ครับ
ถ่ายรูปไม่เห็น
ประมาณ
เห็นเลยตาเล่นหัวเป็นตัว